สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมช่างไก่ครับ แล้วก็ Surface Pro สี่ ครับผมวันนี้ มารีวิวนะครับผม ตัวนี้เปลี่ยนจอให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ อาการที่มาในวันนี้ครับคือกระจกแตกนะครับผม ใช้คำว่ากระจกแตกเลยนี่ครับ นี่คือจอเดิมนะครับ จอเดิมที่เสียนะนะครับผม เราได้ทำการเปลี่ยนครับผมโดยใช้นี่สำคัญครับ โดยใช้จอของ Spec Pro ห้า เพราะว่า Pro สี่ ครับ เราไม่ได้โจมตีนะ แต่ว่าเราก็ต้องบอกว่าเครื่อง Pro สี่ ครับ จะมีอะเขาเรียกว่าปัญหายอดฮิตเลยนะครับ ก็คือจอสั่น จอเสียเนี่ย อันนี้เจอประจำครับ วิธีแก้คือเราจะใช้เป็นจอที่เป็น Spec Pro ห้า มาใส่เพื่อแก้ปัญหาในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผม อันนี้ใช้งานเรียบร้อยแล้วครับ นี่ยังยังยังไม่ดึงออกนะ พลาสติกยังไม่ดึงออกเลย เดี๋ยวรอส่งงานลูกค้านะครับ แล้วก็ดึงออกให้นะครับ ถ้าเผื่อท่านใดนะครับ สนใจอยากใช้บริการนะครับที่ Smile IT Service นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมทุกสาขานะครับ ผมยินดีให้บริการเลยนะครับ วันนี้ช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ